ต้องเข้าทางข้างหน้าป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เอาเชือกขาวตรงจมูกไว้ตัด
ทำแป๊บนึงนะ
สงสารครับช่วยวัว น่าจะติด
มี
เข้ารอเลยครับเข้าเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยวัวแป๊บนึง
เดี๋ยวเอาพายค่อยๆลีด ตรงจมูกมันนะ
จมูกแล้วก็ดึงเชือกไล่เชือกไปก่อน
ไล่เชือกมา
ไล่เชือกไปลงไปตัดข้างนอก
มันไม่สามารถเอาตีนขึ้นมาอยู่บนเรือเราได้ไม่มีร่มแน่นอน
มันถีบไปมา
ฮะ
อันนี้เหรอพี่
เอาหน้าให้มันตรงๆเลยนะ
เราไม่มัดดิเราตัดมันเลยให้มันไหลไปเลย
เราตัดเลยครับเราปล่อยทิ้งเลยครับปล่อยเพราะว่าข้างหน้ามันไอ้นี่
พี่หนูเอาไม้พายเกี่ยวเชือก
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ตรงไปที่ซ้ายไป
มาช่วยไม่ต้องดิ้นมาดิ้นไม่ต้องดิ้นมาช่วยมาช่วย
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
มาช่วยมาช่วย
แป๊บนึง
มาช่วยลูกมาช่วย
ไม่ติดเชือก
เฮ้ยตัวติดอะไรตัวติดตัวติด
ตีไง
เชือก
ตัดเลย
เชือกเอาตัดเลย
แป๊บนึงลูก
ไป
ตัดเลยตัดเลย
ไกลๆใหญ่ปะวะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ
ใช่ดึงหน้ามันขึ้นดึงหน้ามันขึ้น
ตัดเชือกนู่นเลยตัดเชือกนู่นเลย
ฟ้าฟ้า
ตัดเชือกฟ้าตัดเชือกฟ้า
เฮ้ยลากไหวปะวะลองลากไหม
ลองมา
ลองจับดิลอง ไม่ลองจับเฉยๆลองจับแบบ ไม่ลองจับดิ
ปล่อยยาวปล่อยยาวไปปล่อยยาว อยู่น้ำปล่อยยาวได้ไหมเชือกมันยาวอยู่
ตัวไม่ใหญ่ว่ะ ตัวไม่ใหญ่ว่ะ
ดึงคอมันไว้ดึงคอมันไว้
ดึงคอไว้ดึงคอไว้ดึงคอไว้
ดึงคอไว้ดึงคอไว้ดึงคอไว้
ผูกไว้ผูกไว้เดี๋ยว ไหลไหลไหลเราไหลไปตามน้ำก่อนแล้วเดินเข้าซ้าย
ลองออกลองออกลอง
เมื่อกี้ก็ว่ามันโดนขามันโดนเครื่องมันโดนเครื่องวะให้มันขึ้นมาหน้ามาหน่อยนะ
สู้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 
ไม่เราลองออกตรงนี้ไปไหม